วันนี้นะครับเราจะพาทุกคนมาพบกับ skin ใหม่ครับของน้องคนขายของเล่นนะครับ กับ skin ฮวาเชียนซู่นะครับผม เป็น skin ใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ที่เพิ่งออกมาวันนี้เองนะครับ เราพามาดู skin สีทองของเขานะครับ นี่ สวยงาม ตอนนี้ใช้เกลือซื้อได้นะครับ ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย เอ้ย หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปด นะครับ หรือใช้กระดุมแดงครับ พัน เอ่อ สองพันหนึ่งร้อย เท่านั้นเองนะครับ ถ้าใครสนใจก็ไปซื้อหากันได้ครับผม นี่ความสวยความงามครับ สำหรับตอนนี้นะครับ ใครที่สนใจเติมเกม Identity V หรือเกมอื่นๆ พี่คิวมีร้านเติมเกมมาแนะนำกับร้านเจน้ำการค้า บริการเติมเกมมือถือ เติมถูกเติมไว ใช้แค่ ไอ ดี เท่านั้น ปลอดภัยแน่นอนกับร้านเจน้ำการค้า ซึ่งเป็นร้านที่จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย นอกจาก Identity V แล้วนะครับ ยังมีบริการเติมเกม Genshin Impact อาร์ โอ วี Last War หรือเกมอื่นอีกมากมายนะครับ ใครที่สนใจติดต่อได้เลยที่เพจเจน้ำการค้า หรือโทร ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ สอง เก้า แปด แปด สาม เกิดใกล้ฮันอีกครับเราตอนนี้ อือหือ มีเพื่อน โอเคครับ ตอนนี้ปั่นวางไว้ตรงนี้ก่อน กูอย่างรู้ถูกฟรีหนึ่งแผลครับ เร็วมากครับผม ยังไม่เข้าเครื่องเลย ล้มละ อืม เปิดกล่องโชว์ เปิดกล่องโชว์ วิธีการเปิดกล่อง กล่องเปล่านะเนี่ย แล้วมันเก็บใส่กล่องยังไงอะ โทษทีครับตัวเอ็น มีใครช่วยเพื่อนไหมเนี่ย ฮันอยู่ไหมเนี่ย ช่วยเพื่อนหน่อย ปั่นต่อครับผม มาอ่ะ วิ่งไปครับแคมหูแคมหู ก็ไม่ไปไหนกันเนาะ มีแต่นี่ให้ครับ คือไม่มีอย่างอื่นอะ ปั่นครับปั่น ปั่นส่งข้อมูลไปเปลี่ยนใจแล้วไม่ส่งดีกว่าใกล้หัน ห้าเครื่องครับ ตรงนี้มีใครเปิดกล่องหรือยังเอ่ย ขอกล่องครับขอกล่องยังมีแล้วมีแล้ว เออเหลือสี่เครื่องนะครับเราไปเก็บเครื่องเดิมเราก่อนละกันนะ เครื่องตรง โน้นอะแล้วก็มีเครื่องแรกน้องผู้อย่างรู้นะครับ ปั่นครับผมปั่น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  แป๊บหนึ่งครับ อ้าวแย่แล้วสิ ไม่ไม่เก็บอะกด เอฟ หนึ่งเหรอ ต้องไปปรับนิดนึง ครับ งงๆเล็กน้อยครับ <laughs> สองเครื่องครับตอนนี้ ให้ตีหนึ่งทีอ่ะอุ้ยไม่ได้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  ตึงไปครับผมกระโดดสวยๆไม่ใช้อะไรด้วยเราอะ จริงๆน่าจะกลางลมเลยนะลืม นะน้องมีเพื่อนนั่งอยู่ครับ วิชาแรงเดี๋ยวซื้อชาแรงกัน ทางลับอยู่ตรงนี้ครับผม เครื่องเตรียมแล้วครับด้านหลังเรานะครับผมซื้อชแลงแป๊บ อ่าเดี๋ยวก่อนนะประตูเปิดแล้วครับผม ประตูเปิดแล้วเดี๋ยวก่อนนะ ประตูเมื่อกี้ห้าสิบหกนี่คืออะไรอ่ะ อุ้ยขอโทษครับ เปิดท่อนิดนึงครับทางลับอยู่ตรงนี้ อือฮึ อือฮึ งัดทางงัดทางงัดทางงัดครับผม โอเค เอาน้องนักจิตวิทยาของเรา ซื้ออะไรได้บ้างอะเราตอนนี้ เก็บของครับเก็บของ อือหือ ก็อยากช่วยนะครับผม ปรับพอดีเป๊ะมั้ง นายชึบชึบไปประตูไปประตู รถนายไม่ จ่ายปอก ออกครับผม เฮ้ย แล้วโดนตีตาแดงคู่ไม่ได้ออกนะเมื่อกี้ อืมขอบคุณครับ